สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงของ SiamTab รีวิวนะครับเดี๋ยวนี้ผมนัทโยก็จะมารีวิว Nexus 7 นะครับ Tablet ที่เกิดจากความร่วมมือของทาง ASUS และก็ Google โดยจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่เป็น Tablet ที่มีสเปคแรง แต่ว่าราคาถูกนะครับ ก่อนที่เราจะมาแกะกล่องกันก็ขอพูดเรื่องสเปคก่อนละกัน โดยเจ้า Nexus 7 ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 7 นิ้วตามชื่อเลยนะฮะ โดยหน้าจอจะเป็นแบบ IPS นะครับ ความละเอียด 1280 คูณกับ 800 ก็คือความละเอียดระดับ HD เลยนะครับ ส่วน CPU ก็จะมาพร้อมกับ NVIDIA Tegra 3 นะครับ ก็คือเป็นแบบ Quad Core ความเร็วก็อยู่ที่ 1.3 GHz แรม 1 GB นะครับผม แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้จะมีความจุอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่น8 GB กับรุ่น 16 GB นะครับ แต่ว่าที่จะมาขายในไทยจะมีแค่รุ่น 16 GB รุ่นเดียว ส่วนสเปคอื่นๆก็จะมี NFC มาให้มี GPS ในตัวด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกล่องกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ้า Nexus เนี่ยนะฮะ จะมาพร้อมกับ Pure Google Pure Google ก็คือว่าจะเป็น UI ของ Google โดยเฉพาะนะครับ มาพร้อมกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Chrome YouTube อะไรอย่างนี้ และที่สำคัญก็คือถ้าพวกที่เป็น Pure Google ในแบรนด์ Nexus เนี่ยนะฮะ จะได้รับอัปเดตก่อนใครเพื่อนนะครับ เพราะว่าทาง Google เขาจะดูแลให้โดยตรง โอเคฮะ นี่ครับหน้าตากล่อง ก็เลื่อนออกมา นี่ครับกล่องสีดำ อันนี้เราแกะกันง่ายกว่าพวกต่างประเทศแกะนะ เพราะว่ามันเคยแกะมาแล้ว เปิดมาก็จะเจอตัว Tablet เลยนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาของมัน นะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปดูที่ ข้างในก่อนนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ก็ต้อง จะมีกล่องนี้อันนึง อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แกะมาในนี้ ก็จะมีเป็น นี่นะครับ เป็นสาย Data นะครับ หัว Micro USB อันนี้ให้ชัดๆนี่ครับ ไว้สำหรับชาร์จแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลนะฮะ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะ แล้วก็มีนี่ครับใบคู่มือ นี่ครับคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ แล้วก็ใบประกัน โอเคครับ เราเก็บไปก่อน เราจะมาดูที่ ตัวเครื่องกันบ้างนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูด้านการใช้งานด้านในเราก็มาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นกล้องนะครับ กล้องหน้าความละเอียด 1.2 ล้านพิกเซลนะครับ ตัว Nexus 7 จะไม่มีกล้องหลังมาให้นะ โอเค ถัดมาครับด้านข้าง นี่นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบ Micro USB นะครับ ไว้สำหรับชาร์จไฟหรือถ่ายโอนข้อมูล ถัดมาก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ และตรงนี้ก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ด้านบนก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ด้านข้างฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร ที่ด้านหลังนะครับ มีโลโก้ Nexus อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของ ASUS ด้านล่างตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ วัสดุฝาหลังก็จะเป็นเหมือนพลาสติกที่ด้านๆนะครับ ซึ่งก็ดูคล้ายๆกับเหมือนยางมันจะเหนืดๆแล้วก็มีปุ่มๆเพื่อให้เราจับแล้วไม่ลื่นนะครับ ถนัดมือ ก็อย่างที่บอกครับมันไม่มีกล้องหลังมาให้ โอเคครับ และในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 340 กรัมนะครับผม ความหนานะครับ อยู่ที่ 10.45 มิลลิเมตรนะครับ เท่าที่ลองจับโดยรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ วัสดุและงานประกอบดูค่อนข้างแข็งแรงเลยนะฮะ เนี่ย ครับ เรามาดูที่ด้านการใช้งานตัวเครื่องกันบ้างนะครับ โดยเจ้า Nexus 7 จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการตัวล่าสุดนะครับ Android 4.1 Jelly Bean นะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอ lock screen นะฮะ สามารถปลดล็อก นี่ครับ ภาพคมชัดนะครับ ด้วยหน้าจอ IPS ความละเอียดระดับ HD อันนี้มาดูความไหลลื่นนะครับ ก็ทำได้รวดเร็วมาก นี่ฮะ โอเค ก็หน้าจอก็จะเป็นการแสดงผลเหมือนพวกสมาร์ทโฟนของ สมาร์ทโฟน Android นะฮะ โดยจะมีหน้าจอ widget 5 หน้าตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถจัดการการใช้งานต่างๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการ รวมโฟลเดอร์นะครับผม แยกออกหรือว่า จะลบ widget อะไรก็ยกไป remove ได้นะฮะ Add widget ก็จะลากเข้ามาจากตรงนี้ได้ นะครับ อันนี้ก็คือ เวลาเราจะวางนะ มันก็จะหาพื้นที่ให้เราเอง ในการเลื่อนอันอื่นออกไปนะฮะ อะไรอย่างนี้ ปึ๊บ อันนี้ใหญ่ไป นะครับ โอเควางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้เราก็สามารถย่อหรือขยายได้นะครับ นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเลื่อนลงมาจากด้านบนนะครับ ก็จะเป็น notification นะครับ หรือการแจ้งเตือนต่างๆ ก็ใน notification ก็จะมีการล็อกหน้าจอไม่ให้หมุนนะครับ หรือว่าเข้า setting โดยใน setting นะครับ ก็จะมีการตั้งค่า Wi-Fi Bluetooth ต่างๆนะครับ หรือว่าการตั้งค่าเสียง ตั้งค่าหน้าจอ นะ ก็อันนี้ในการตั้งค่าหน้าจอก็ไม่มีอะไรมาก ก็สามารถปรับแสงให้เป็นออโต้ก็ได้ หรือว่าจะปรับเอง ที่เหลือก็เป็นพวก location service แล้วก็อันนี้ ตัว about tablet นะครับ ถ้าเกิดเรามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้ โดยที่เข้าไปที่ about tablet แล้วก็เช็คอัปเดต อันนี้คือมันยังไม่มีนะ นี่ก็เป็นรายละเอียดตัวเครื่อง โอเคฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็น multitasking ก็คือเปิดดูแอปที่เราเปิดค้างไว้ ไม่ใช้ก็ปิดไปนะฮะ โดยการสวิปนิ้วไปซ้ายขวา หรือเรียกขึ้นมาก็ได้ โอเคฮะ ต่อมาก็จะมาดูที่ ด้านการใช้งานแอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับที่มีมาให้ เริ่มจากเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เป็น Google Chrome เลยฮะ เรื่องการจับสัญญาณ Wi-Fi เจ้า Nexus 7 ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมลองเข้า นี่ครับ เข้าเว็บไซต์ ซูมเข้าซูมออกนะฮะ การ rotate หน้าจอ นี่ครับ รวดเร็วมาก การเข้าไปดูข้อมูล นี่ฮะ เปิด YouTube ที่แปะอยู่ที่หน้าเว็บได้ด้วย
We've been pretty busy over the last year, so just last October we announced Ice Cream Sandwich, which is the
นี่ครับ โอเคฮะ ก็ส่วนด้านการใช้งานของตัวเบราว์เซอร์ Chrome ก็จะมีให้เลือกตั้งค่าอะไรได้ต่างๆ แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ต่อมาจาก Chrome แล้วก็จะเป็นพวกจะมี Google Map มาให้นะฮะ โดยตัวนี้มี GPS มาในตัวด้วย นอกจาก Google Map ก็มีพวก Gmail Google Plus นะครับผม แล้วก็แอป Google อะไรต่างๆ ติดเครื่องมาให้เลย ก็จะมี Play Store นะครับ แหล่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม ใครต้องการโหลดอะไรก็เข้ามาในนี้ได้นะครับ จะมีแค่ Gmail 1 อัน นะครับ ต่อมาก็จะมาดูกันที่ Gallery นะครับ โดย Gallery ก็จะเป็นที่เก็บภาพ แล้วก็เก็บวิดีโอนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเปิดดูวิดีโอไปด้วยนะครับ โดยตัวนี้ที่โหลดมาจะเป็นความละเอียดระดับ Full HD เลยนะฮะ 1920 x 1080 ลองเพลย์ดู เสียงดังฟังชัดมากๆ ภาพก็คมชัดด้วยนะครับ สำหรับการเลื่อน ไปช็อตต่อไปก็ทำได้ ต่อเนื่องเลยนะ ไม่มีอาการกระตุก ย้อนไปย้อนมาได้สบายเลย ให้พอที่เพลงครับ โอเค ต่อมาก็จะมีแอป Play Music นะครับ ก็ไว้สำหรับเปิดเพลงฟังนั่นเอง เนี่ย ต่อมาก็จะมี แอปติดเครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือ YouTube ครับผม YouTube นี่ก็จะมีหน้าจอ interface ที่สวยงามอย่างนี้เลย การทำงานของแอปก็รวดเร็วไหลลื่นนะครับ ด้วยความเร็วของตัวเครื่องนั่นแหละ
あ、最後の曲は Loving です。
นี่ครับ อันนี้ก็ดูแบบแนวตั้งก็จะมี อย่างนี้ ถ้าแนวนอนก็ได้ เนี่ยฮะ โดย YouTube ก็จะดูได้ที่ความละเอียดระดับ HD เลยด้วย แต่ถ้าไม่เอาก็ติ๊กออก ภาพก็คมชัดเสียงใสเหมือนกัน
Beautiful, making love with you is all I wanna do.
โอเคครับผมจะไป ที่เหลือก็จะเป็นแอปที่เราต้องโหลดมาเพิ่ม โดยผมจะขอแนะนำก็คือเป็นพวก แอป Perfect Viewer อันนี้ไว้สำหรับ อ่านพวกหนังสืออ่านการ์ตูนอะไรได้นะฮะ อันนี้ก็โหลดการ์ตูนมาใส่ ด้วยความที่มันเป็น 7 นิ้วมันถือพอดีมือนะครับ มือเดียวเหมาะมือมากๆ เนี่ย อันนี้โหลดมาเพิ่มเองนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมให้เพื่อนๆดู โดยเป็น Red Trigger แล้วกัน โชว์กราฟิกตัวเกมด้วยนะ นี่นะครับ ก็ลอง การโหลดการเข้าเกมอะไรต่างๆก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างรวดเร็วนะ อันนี้เดิน นี่ฮะเล่น นี่ครับไหลลื่นมาก นี่มีหยดน้ำด้วยเวลาโดนน้ำ หน้าจอเราจะเป็นหยดน้ำ โอเคครับ ก็เห็นแล้วว่ามันไหลลื่น ไม่มีปัญหาอะไรเลย โอเคครับ พอปากหอมคอนะครับ แล้วก็ มาดูที่เรื่องกล้อง เจ้า Nexus 7 แปลกมากนะครับ มีกล้องหน้ามาให้แต่ว่าจะไม่มีตัวแอปกล้องติดมาในตอนแรก เราก็สามารถไปโหลดเพิ่มมาได้นะครับ โดยเข้าไปที่ Play Store แล้วก็เลือก Nexus 7 Camera Launcher นะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว นี่ฮะ ก็จะมีโหมดถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายพาโนรามานะครับผม มาให้ อุ้ย ครับ ส่วนความละเอียดของภาพก็จากกล้อง 1.2 ล้านพิกเซล ภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอชมได้ในรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูกัน โอเคครับ โดยรวมๆก็จะมีประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็มีทิปเล็กน้อยนะครับสำหรับการจับภาพหน้าจอนะครับ Capture แล้วก็สามารถกดปุ่ม power พร้อมกับปุ่มลดเสียงนะครับ ก็จะเป็นการจับภาพหน้าจอให้ เผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ สุดท้ายนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้เจ้า Nexus 7 มาเป็นเวลาเกือบ1อาทิตย์ ก็ต้องบอกว่า มันคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับ ราคาไม่ถึงหมื่น แต่กลับได้อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผลแบบ Quad Core จาก Tegra 3 เลยนะ ไหนจะเป็นเรื่องหน้าจอ IPS อีก แล้วตัวนี้มี NFC มาให้ด้วย ครบครันเลยทีเดียวนะฮะ เรื่องวัสดุงานประกอบก็ทำได้แข็งแรงคงทนมากนะครับ ดูทนทานจริง ในแง่ของการใช้งานนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ก็อยู่ได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงแบบสบายๆเลยนะฮะ อีกทั้งความไหลลื่นของ Jelly Bean บวกกับสเปคของมัน ทำได้เทียบเท่ากับพวก iOS เลยนะฮะ พวก iPad iPhone แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่ามันจะมีแค่รุ่น Wi-Fi เท่านั้นนะฮะ ไม่มีรุ่น 3G แล้วก็ไม่มีกล้องหลังมาด้วย เพราะถ้ามีกล้องหลังแจ่มๆมาสักตัวนี่เจ้าตัวนี้จะสุดยอดมากๆ เรื่องเสียงของลำโพงก็ทำได้ดีมากๆ อย่างที่เราเปิดให้ฟังกันนะครับ เสียงดังฟังชัด สุดท้ายนี้ใครที่สนใจก็ลองหาลองเล่นได้ครับ เพราะว่าเจ้า Nexus 7 ตัวนี้มีขายในไทยแล้ว แต่อาจจะหายากหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ของเข้ามาน้อย สำหรับคราวหน้าเราจะมีรีวิวอะไรมาให้ชมกันก็ติดตามกันได้ที่ SiamTab.com นะครับผม